สวัสดีครับ ผมนาย WATHANYU THAPHONPHAN นะครับ สาขา TP นะครับรหัสนักศึกษา 6406013620174 นะครับผม ชิ้นต่อไปจะเป็น จะชื่อว่า pin A นะครับผม ก็คือให้เรากดไฟล์มาเลยนะครับ new นะครับ แล้วก็ part โอเคมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราทำการ ตั้งขนาดก่อนนะครับ document unit แล้วก็ IPS นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรากด front plane นะครับ normal to แล้วก็ sketch นะครับ สร้างวงกลมมาก่อนนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางก็ กำหนดจะมี 0.25 นะครับ ขอเป็น 3 จุด 0.312 นะครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ สร้างเป็น feature นะครับ แล้วก็ Extrude Boss Base นะครับ ให้สร้างเป็นขนาด 0.375 นะครับ แล้วก็กำหนดเป็น mid plane นะครับ 3.75 0.3 0.375 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการ กด front plane ใหม่นะครับ normal to นะครับ แล้วก็ sketch นะครับ สร้างวงกลมมาอีกหนึ่งวงนะครับผม กำหนดขนาดเป็น 0.25 นะครับ เสร็จแล้วก็ กดตกลงได้เลย แล้วก็กด feature Extrude Boss Base นะครับผม เหมือนเดิมให้เป็น mid plane นะครับ แล้วกำหนดขนาดเป็น 0.75 นะครับ เสร็จแล้วเราทำการกดตกลงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นของ pin A นะครับผม ก็ขอบคุณครับ